โอ้ สวัสดีค่ะ ฟังฟูดวิดีโอ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ เมื่อคืนนี่กินยาแล้วก็อยากนอน อยากนอน ขึ้นไลฟ์ก็บ่ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ สวัสดีเด้อ คุณลาลา ป้าเดือนได้รับของแล้วกินเบิดแล้ว แซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณลาลา ให้มีแต่ความสุขความเจริญ <laughs> เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ ใจดีมีเมตตาให้ <laughs> ขนาดพี่น้องป้าเดือนอยู่ประเทศนอกยังบ่แซ่บแซ่บ ป้าเดือนแบ่งให้เจ้านายป้าเดือนกินนำ เจ้านายป้าเดือนก็ย้องว่าแซ่บ ป้าเดือนแบ่งขนมปังให้เพิ่นกินนำ แบ่งแยมให้เพิ่นกินนำ ป้าเดือนบอกว่าของฝากจากฟินแลนด์เด้อ ว่าซั่นดอก คุณลาลามาฝาก บอกลาวเบิดซุแนวนั่นน่ะ ก็เลยแบ่งไปให้เพิ่นกิน ขนมปังก็แบ่งให้นายกินนำพี่น้องเอ้ย ของแซ่บก็อยากให้เพิ่นกินนำ แบ่งคนรวยกิน <laughs> ไคอยู่เพิ่นยังกินให้อยู่ สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นกินให้อยู่ แยมก็แซ่บ ตักไปให้เพิ่นกินนำ ให้เจ้านายกินนำ คุณ บอกเพิ่นนำ เพราะว่าได้ของฝากมาก็เอาไปต้อน เอาไปนั่น ตักใส่จานใส่หยัง แบ่งขนมปังให้เพิ่นกินนำ เพิ่นก็นั่งกินอยู่ เจ้านายก็อายุ 80 กว่าแล้วล่ะ เพิ่นก็นั่งกินให้อยู่ นั่งกินจนเบิดล่ะ ให้เพิ่นไปแกะขนมปังใส่จาน เอาแยมใส่ถ้วยไปให้ลาวกินนำ คุณลาลาก็สิได้บุญหลายอยู่ <laughs> ป้าเดือนก็แบ่งให้เจ้านายกินนำเนาะ ให้ธนากรนำ ป้าเดือนก็ให้ธนากรนำ กินนำกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณลาลา หอบหิ้วมาแต่ไกล มาฝากป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เฮ็ดหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้ บ่สมพอรวยก็ให้รวย ให้ยอๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปข้างหน้าเด้อ คุณลาลา ขอบคุณหลายๆ สุขภาพแข็งแรง <laughs> ของแท้ป้าอร่อยมาก แม่นอยู่ <laughs> ป้าเดือนก็เลยว่า โอ้ย ของฝากจากคุณลาลาดอก เพิ่นไปได้ผัวอยู่ประเทศฟินแลนด์ เลยแบ่งไปให้นายกิน บอกเพิ่น เพิ่นก็ดีใจว่าซั่น เพิ่นได้กิน บอกเพิ่นนำ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณลาลา ขอบคุณหลายๆ ลูกหลานป้าเดือนไปอยู่ประเทศเมืองนอกเมืองนายังบ่เคยเอาหยังมาให้ป้าเดือนกินจักเทื่อเลย <laughs> เขาให้แต่พ่อแต่แม่เขากิน เขาละบ่ให้พี่ให้น้องกินนำ <laughs> ไปอยู่ประเทศใดก็คือเก่าอยู่ อันนั้นยังห้ามบอกพี่น้องอยู่ว่า <laughs> อย่ามายืมเงินเด้อ อย่าเอ่ยปากยืมเงินเด้อ เพราะว่า คันมาหาอย่าเอ่ยปากยืมเงินเด้อว่าซั่น คันเว้าเรื่องยืมเงินอย่ามาใกล้เด้อ ว่า <laughs> พี่น้องป้าเดือน <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็กินยาแล้ว ป้าเดือนก็อยากนอนแฮงหลายก็เลยนั่น ตื่นแต่เช้าจังป้าเดือน มื้อคืนนี่ป้าเดือนได้ ตั้งแต่กี้ป้าเดือนยังตื่นแต่ตี 4 คู่มื้อคู่มื้อ บัดช่วงหลังๆ มานี่ เล่นยูทูบเดิก เทิงเฮาก็เฒ่านำแหน่เนาะ ป้าเดือนก็ปวดหลังปวดอันนั้นแหน่ ก็เลยเอาไปเอามาก็เลย ลางมื้อก็ตื่นสาย เล่นเดิกตื่นสาย บางมื้อ ห่าลางมื้อให้เจ้านายปลุก แต่ก่อนนี่เขาบ่ได้ปลุกป้าเดือนจักเทื่อ มาหลังๆ นี่เขาปลุก ลางเทื่อเขาก็เอิ้น กิน ช่วงนี้กินยานั่นนำ กินยาลดไขมันนำ กินยาแก้หอบ แก้ปวดกระดูก แก้แพ้ แก้คันนำ ผสมผสานหลายยาหลาย ป้าเดือน โอ้ย ห่าลางเทื่อเงยคอก็บ่ขึ้น อยากนอนแฮงหลาย ห่าลางเทื่อบ่ได้เคลียร์ฮอดเตียงนอน เตียงให้ฮกอยู่ จักเอาหยังมาตั้งไว้เต็มเตียงเลย ได้หลับป่องง่องแป่งแง่งลงพี่น้อง